บรรยากาศภายในวัดไชยวัฒนารามนะครับ นี่เราได้ วิวนี้เลยที่นั่งตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2ของวันหยุดยาวเนาะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาบ้านแพนนะคะ ไป หาอะไรอร่อยๆกินมื้อกลางวันกัน ก็ชื่อร้านจุ้งบริการมี2สาขานะคะสาขา
ร้านอะไรนะขออีกที
จุ้งบริการ
จุ
จุ้งไม่ใช่กุ้งเลยนะจุ้งบริการมีสาขา1กับสาขา2ก็อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยววันนี้เราปักหมุดไปที่สาขา2ก่อนเพราะว่าด้วยเหตุผล ดีงามมาก
มัน มีห้องแอร์
มีห้องแอร์
วันนี้พาพ่อมาด้วย
พาพ่อมาด้วยพ่อเป็นคนแนะนำร้านนี้นะคะ ก็ วันนี้เราขึ้นทางด่วนนะคะอุดรรัตยานะมุ่งหน้าสู่อยุธยาแต่เดี๋ยวเราลงประมาณรังสิตบางพลูค่ะ เดินทางกัน ค่ะมาถึงแล้วนะคะร้านจุ้งบริการวันนี้เรามาทานกันที่สาขา2นะคะสาขาแรกนี่ก็จะเป็น Open Air เนาะสาขา2จะติดแอร์เราสามารถจอดรถได้ที่นะคะที่ขนส่งเสนาเลยมีที่จอดรถเยอะแยะจอดของบริเวณที่ขนส่งได้เลยวันนี้เราก็จอดรถหน้าร้านเลยนะคะก็เมนูแนะนำนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกุ้งเนาะกุ้งเผากุ้งแม่น้ำผัดพริกเกลือกุ้งอะไรเงี้ยคือเราสามารถว่ากุ้ง1กิโลเนี่ยตอนนี้วันนี้เรามีไซส์3ตัวโลนะเราสามารถแบ่งทำในเมนูที่เลือกหลายอย่างก็ได้นะอาจจะไปเผาก็ได้หรือว่าทอดเกลือก็ได้นะคะ อาหารแนะนำอื่นๆก็ตอนนี้ก็เขาจะแนะนำทอดมันปลากายปลาเนื้ออ่อนแล้วก็พวกต้มยำปลาคังปลาม้าที่นี่ก็รับจัดโต๊ะจีนด้วยนะคะอันนี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยละเดี๋ยวมารอชมกินกัน มาแล้วนะคะ อาหารที่เราสั่งไปวันนี้นะคะ5อย่างเนาะอันนี้คือต้มยำปลาม้านะคะต้มยำปลาม้าที่นี่พิเศษก็คือใส่สายบัวด้วยต้มยำปลาม้าน้ำใสใส่สายบัวกุ้งเผาอันนี้ไซส์3ตัวโลนะคะกุ้งแม่น้ำเผา3ตัวโลอันนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท3ตัวโลค่ะทอดมันปลากรายปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมและปลาคังลวกจิ้มค่ะ ราคากินกัน
มาทานข้าวที่อยุธยา
ที่นี่อำเภอเสนา
อำเภอเสนาอยุธยา
ร้านอะไรคะ
ฮะ
ร้านอะไรคะ
ร้านจุ้ง
จุ้งบริการ
นี่ไงเนี่ยจุ้งจุ้งนะ
จุ้งจุ้งจุ้งนี
ในจุ้งในจุ้ง
่ นะคะ
แล้วอันนี้
วันนี้สาขา2พี่น้องก็สาขา1
ปลากลายเป็นทอดมัน
ปลากราย ทอดมันปลากราย
ปลากลายเป็นทอดมัน ได้ มันจุ้งมันจุ้ง
ว้าว ว้าว แดงเถือกเลย
มันจุ้ง วางเข้าไปตรงนี้
นี่นะคะ
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้ม
ข้าวมันกุ้ง ไม่ใช่ข้าวมันไก่เนาะ ข้าวมันกุ้ง
คอเลสเตอรอลไม่ต้องพูดถึง ไว้กินยาเอา
ไปง่ำ เป็นไงคะ มันไหมคะ
ของอร่อยมักจะไม่มีประโยชน์กับร่างกาย
<laughs> เดี๋ยวไปวิ่งนะกลับไปแล้วค่อยวิ่งเนาะ
ใช่ใช่
เราจัดการบนโต๊ะนี้ก่อนเนาะแล้วค่อยวิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ว้าว
เนื้อ เอาสักครึ่งก่อนแล้วกันนะอย่าแบบเยอะเลยนะ
อันเด้งอะเนาะ
อันนี้ไม่จิ้ม ไม่จิ้มเลยเอาเนื้อเน้นๆเลย
ไม่จิ้มเนื้อเน้นๆง่ำ เด้งไหมคะเด้งไหมคะ <laughs> กุ้งเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
ท่ามกลางอุณหภูมิ 40 องศา ตัวเมืองอยุธยา นี่เรากำลังข้ามสะพานเอกาทศรสนะคะ เข้าสู่เมือง อยุธยา เนื่องจากตอนแรกเราจะไปร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งแต่ว่าคนเยอะมาก อันนี้เราย้อนกลับเข้าเมืองอยุธยานะคะ แล้วก็จะไปกันที่วัดไชยวัฒนารามลองไปดูไอศครีมเย็นๆกินกันสักหน่อย เป็นการท่องเที่ยวแบบ แอร์เย็นฉ่ำนะคะเพราะว่าเราไม่ลงจากรถเลย ไม่ไหวเลย อันนี้บ่ายโมงกว่าๆนะคะ40องศา เป็นชะโงกทัวร์ค่ะ
ตรงนี้เป็นศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองอยุธยา ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองก็จะเป็น วังช้างอยุธยา
นะมีช้างด้วยนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวและช้าง
ตึ้งดื๋ยตึ้งดื๋ยอยู่บนช้างนะ
ท่ามกลางอุณหภูมิ 41 องศา และนักท่องเที่ยวและช้าง มีน้องช้างก็ยังไม่ได้รับงานก็พักผ่อนนะคะ ก็
ช้างเยอะเลยเนี่ยดูดิเยอะมากเลย
มี เยอะเลยก็มีน้ำมี ผลไม้นะน้องไม่ได้ร้อนอะไร สักเท่าไหร่
นี่ อันนี้ถ้าเป็นสมัยนี้เราเรียกต่อหม้อ สมัยนั้นเราไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่รู้ว่ามันทำให้ทางแคบมาก
ประตูเมืองเพราะเข้ามาเขตเมืองอยุธยาเนาะ
มีบูรณะป่ะเนี่ย
ไม่มี
มีบูรณะ
อ๋อมันเข้าไปถ่ายตรงมีร่มด้วย
มันเป็นชุดไง
อันนี้เป็นบรรยากาศในวัดไชยวัฒนาราม ทางเข้าที่จอดรถ เพื่อจะไปคาเฟ่กินไอติม แต่ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่า วันนี้เรามาด้วยแต้มบุญดีมากได้ที่จอดรถตรงนี้เลย ด้านหน้าคาเฟ่ เป็นไงบ้างจ้าได้โต๊ะด้วยโอ้โหแต้มบุญดีมาก สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาไปใส่
หลังจากมีแต้มบุญในเรื่องของการจอดรถแล้ว เราก็ได้แต้มบุญเก่า ในการที่จะเลือกเก้าอี้เลือกที่นั่ง นี่เราได้ วิวนี้เลยที่นั่งตรงนี้เลย
ค่ะเราก็มาถึงวัดไชยวัฒนารามแล้วนะคะ ก็เราอยู่ที่คาเฟ่เรือนมยุรานะคะ ก็เครื่องดื่มเย็นๆ กับความร้อนบ่ายนี้ค่ะ
บรรยากาศภายในวัดไชยวัฒนารามนะครับ ช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมง 45 นาที แดดกำลังเปรี้ยงๆฟ้าใสๆเลย อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 40-41 องศา นักท่องเที่ยวก็ เยอะพอสมควร มาเปลี่ยนชุดไทยกันนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพกันสวยงาม
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่วัดไชยวัฒนารามนะคะมายุราเรือนมยุรา วันนี้เรากำลังมุ่งหน้ากับกรุงเทพนะคะ โอ้โห ก็ได้น้ำหวานเย็นสดชื่นไปท่ามกลางอุณหภูมิ 41 องศา ก็ ทัวร์กินข้าว ชมวัด อย่าเรียกว่าไหว้พระนะ ชมวัดเฉยๆ ร้อนเหลือเกิน ไปละค่ะเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ